ในยุคโบราณนับพันปีที่ผ่านมา ณ อาณาจักรอันแสนสงบสุขชื่อวารีวิสุทธิ์ อันรายล้อมไปด้วยขุนเขาและแม่น้ำสีน้ำเงิน มีตำนานเล่าขานถึงสมบัติแห่งสุริยันจันทรา สมบัติที่ซ่อนอยู่ในถ้ำลึกลับ ซึ่งกล่าวกันว่ามีอำนาจเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของโลก ทว่าไม่มีใครในยุคไหนสามารถค้นพบมันได้ เพราะมันถูกปกป้องด้วยคำสาปของวิญญาณผู้พิทักษ์นามว่าเมฆา เมฆาไม่ได้เป็นมนุษย์ เธอเกิดขึ้นในคืนจันทร์เต็มดวงครั้งแรกของปี จากหยดน้ำค้างที่รวมตัวกับแสงจันทร์ และเสียงลมพัดผ่านช่องเขา ด้วยรูปลักษณ์งดงามราวเทพธิดา เธอมีหน้าที่ที่สวรรค์มอบให้ เพื่อปกป้องขุมสมบัติแห่งสุริยันจันทรา ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อช่วยรักษาความสมดุลของโลก แต่การปกป้องนั้นไม่ได้มาพร้อมกับความอิสระ เมื่อสงครามใหญ่ระหว่างเผ่าเกิดขึ้น ผู้คนต่างหวังครอบครองสมบัติ เมฆาจึงใช้พลังของเธอปกป้องสมบัติไว้ แต่การต่อสู้ครั้งนั้นทำให้เธอถูกสาปด้วยพลังแห่งกาลเวลา ให้เธออยู่ในร่างของวิญญาณเฝ้าสมบัตินี้จนกว่าวันที่สมดุลของโลกจะสิ้นสุดลง เวลาผ่านไปนับพันปี จนกระทั่งวันหนึ่ง ชายหนุ่มนามว่าคิริน นักเดินทางจากหมู่บ้านเล็กๆ ได้เดินทางมายังหุบเขาลึกลับ เขาได้ยินเรื่องเล่าของขุมสมบัติ และผู้พิทักษ์วิญญาณ แต่เขาไม่ได้ต้องการสมบัติ เขาเพียงอยากพิสูจน์ว่าตำนานนี้เป็นความจริงหรือไม่ เมื่อคิรินมาถึงถ้ำลึก เขารู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ และทันใดนั้น เขาได้พบกับเมฆา หญิงสาวในชุดสีขาว ร่างของเธอโปร่งใสราวกับหมอกยามเช้า เจ้าเป็นใคร เหตุใดจึงเข้ามาในที่นี้ เมฆาถามด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบ ข้าชื่อคิริน ข้าไม่ได้มาเพื่อสมบัติ แต่ข้าแค่อยากรู้ว่าตำนานนั้นมีจริงหรือไม่ เมฆาจ้องหน้าเขา และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สายตาของชายคนนี้ช่างคล้ายกับใครบางคนในความทรงจำที่ลืมเลือนไป ซึ่งความทรงจำในอดีตชาตินั้น คืนนั้นคิรินหลับไหลในถ้ำและฝันถึงภาพที่แปลกประหลาด เขาเห็นตัวเองเป็นนักรบผู้ปกครองอาณาจักรวารีวิสุทธิ์ ในฝันนั้นเขาได้พบหญิงสาวผู้หนึ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เธอช่วยเขารักษาอาการบาดเจ็บจากสงคราม และเขาตกหลุมรักเธอ เมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขามองหน้าเมคาที่เฝ้ามองเขาจากระยะไกล และเอ่ยขึ้นว่า ข้าเคยพบเจ้าในความฝัน หรืออาจจะในอดีต ข้าจำได้ว่าเรารักกัน เมคายิ้มจางๆและกล่าวว่า เจ้าคือคิริน ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติ เจ้าจะกลับมาหาข้าเสมอ และเราถูกพรากจากกันทุกครั้ง เพราะข้าคือวิญญาณ ผู้ไม่มีวันได้เกิด ทั้งสองเริ่มใช้เวลาร่วมกัน คิรินเล่าเรื่องชีวิตในหมู่บ้าน ความสุข ความทุกข์ และสิ่งที่เขาโหยหา ส่วนเมคาเล่าเรื่องราวของอดีต อาณาจักรที่เธอเคยปกป้อง และความโดดเดี่ยวที่ไม่มีวันสิ้นสุด คิรินพยายามหาทางปลดปล่อยเมคาจากคำสาปนั้น เขาเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านเพื่อค้นหาคำตอบในตำราโบราณ จนพบวิธีแก้คำสาปที่ว่า คำสาปจะสิ้นสุดหากผู้เฝ้าสมบัติสามารถมอบสมบัติให้กับผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์และไม่หวังผลตอบแทน คิรินจึงกลับไปหาเมคา พร้อมทั้งขอร้องให้เธอมอบสมบัตินั้นให้เขา เพื่อที่เธอจะได้เป็นอิสระ เจ้ามีจิตใจที่บริสุทธิ์ และข้ารู้ว่าเจ้ารักข้า เมคากล่าว แต่ข้ากลัวหากสมบัตินี้หลุดออกไป มันอาจนำภัยมาสู่โลกอีกครั้ง คิรินมองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า ถ้าเช่นนั้นข้าขอแค่ได้อยู่เคียงข้างเจ้า ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน ในคืนสุดท้ายก่อนรุ่งอรุณ คิรินและเมคานั่งอยู่ใต้แสงจันทร์ เขาจับมือเธอ แม้มือของเธอจะเย็นเฉียบและโปร่งใส จงจำไว้ว่า ในทุกชาติที่ข้ากลับมา ข้าจะตามหาเจ้า คิรินกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ และข้าจะรอเจ้า แม้ข้าจะไม่มีวันได้เกิด ข้าจะเฝ้ารอเจ้าตลอดไป เมคากล่าว ก่อนที่เธอจะจางหายไปกับแสงแรกของวัน แม้ความรักของเขาทั้งสองจะไม่อาจสมหวังในชาตินี้ แต่สายใยแห่งรักของพวกเขากลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานในอาณาจักรวารีวิสุทธิ์ เตือนใจผู้คนให้เชื่อมั่นในพลังแห่งความรักแท้และการเสียสละเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง และนิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกไหมคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ